รู้เห็นในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะผมคิดว่าสารภาพก่อนที่จะตายดีกว่า คืออย่างน้อยๆคือว่า เขาจะได้ไม่ต้องนอนตายตาหลับเขาจะได้นอนตายตาหลับไงเขาจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดไปว่าเออเขาเคยทำอย่างนี้อย่างนี้นะเขาทำผิดมหันต์กับประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนะ เพราะว่าคุณทนงนี่เป็นผู้นำของแรงงาน
ครับอ่าเดี๋ยวต้องขอพัก
ขอพักสักครู่นะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ได้ฟังลูกชายของคุณทนง โพธิ์อาจพูดนะครับ เขาเป็นนักสู้เงิน สามสิบ ล้านยังซื้อเขาไม่ได้นะครับ อันนี้เราต้องยกย่องเขา เขาไม่ได้เป็นทาสของเงินครับ แต่เขาเป็นทาสของประชาชน รับใช้ประชาชน และรับใช้แรงงาน พักสักครู่ครับ เบรกหน้า สนุกเลยนะครับ ตอนนี้เราเปิดสายให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ ร่วมแสดงความคิดเห็น ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า นะครับ มาร่วมแสดงความคิดเห็นดูนะครับ ว่านักสู้ที่เขาเอาชีวิตทั้งชีวิต เพื่อจะรักษาอุดมการณ์ประชาธิปไตย แม้จะถูกฆ่า แม้จะจะถูกเอาเงินมาซื้อ เขาก็ไม่ยอมนะครับ เขาทำเพื่อประเทศชาติ เราจะจารึกเขาไว้นะครับ ท่านทนายชุมพลครับ เป็นยังไงต่อครับท่านครับ
ครับผมก็คือว่าตอนนี้ถ้าตามข้อเท็จจริงอย่างนี้เนี่ย ทางลูกชายเนี่ยผมว่าจะต้องออกมา เรียกร้อง แต่ไม่ใช่ว่าไปทวงถามว่าใครผิดใครถูกยังไงนะ ผมว่าตรงนั้นก็คงจะต้องไปนำเรียนให้ท่านรัฐบาล ท่านได้ทราบข้อเท็จจริง
ครับครับ
ผมยังเชื่อว่ารัฐบาลนี้ท่านมีใจเป็นธรรมอยู่
ครับ
นะเพียงแต่ว่าบางปัญหาเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงท่าน
ครับ
แล้วทาง คุณอดิศรคิดว่ายังไงครับ
ผมคิดว่าจะเปิดได้เหรอครับ
มองกับรัฐ
ทุกรัฐบาลผ่านมาสิบกว่าปีก็เปิดไม่ได้อะและยิ่งรัฐบาลชุดนี้ ผมว่าจะเปิดได้
ก็เป็นไปได้ครับไม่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 เหมือนกับ
อ่า
ครับคือคือผมยังเชื่อในหลาย ๆ อย่างนะที่คือเห็นเนี่ยในฐานะผมเองเนี่ยเป็นที่ปรึกษา ในส่วนของขบวนการประชาชนอยู่หลายส่วน
ครับ
ครับ
เนี่ยผมว่ารัฐบาลนี่ใจกว้าง
ครับ ถ้าเป็นไป
ถ้าไม่งั้นไม่มีทางที่จะขยับเขยื้อนได้หรอกคุณจะมาชุมนุมเดินขบวนไป
ครับ
ครับ
วางหลีดวางป้ายกันอยู่อย่างนี้ไม่มีทางหรอกครับ
ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ก็ดีครับนะครับเพราะว่าคือก็มีถ้าเกิดเปิดไปได้ก็คือถ้าเกิดเปิดได้ก็โอ้โฮจะครอบครัวกับกระบวนการแรงงานจะขอบพระคุณรัฐบาลนี้อย่างมากเลยครับแล้วท่านอาลีที่สำคัญก็คือที่สุดก็คือท่านอาลีวงศ์อารยะครับ
ครับ ครับ
ท่านเป็นรองปลัดในสมัยนั้นท่านน่าจะ ทราบเรื่องนี้ดี
คือทำเรื่องนี้ให้มันจบซะ
ครับครับให้มันจบเสีย
นะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของท่าน
ใช่ครับ
คือ
จะได้ปิดหน้าประวัติศาสตร์เสีย
เป็นอุทาหรณ์ที่น่าสนใจเหมือนกรณีของทนายสมชายนิรภัยจิต
ครับ
นะฮะ ถ้าเกิดเป็นการกระทำโดยฝีมือของรัฐ หรือกลไกของรัฐเนี่ยเช่นทหารตำรวจอันนี้ก็ทำให้การคลี่คลายคดีเนี่ย
ค่อนข้างจะยาก
ทำได้ด้วยความยากนะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าจะป้องกันยังไงระยะยาวนะฮะ
ครับ
จะมีคณะสอบสวนอะไรที่เป็นอิสระ เพื่อตรวจสอบการกระทำของรัฐแต่ถ้าทุกวันนี้เรายังให้รัฐตรวจสอบรัฐกันเองไม่ใช่หมายถึงรัฐนะหมายถึงว่าตำรวจตรวจสอบตำรวจทหารตรวจสอบทหารก็อาจจะทำได้ด้วยความลำบาก
ครับ ครับ
ผมถามนิดนึงสมยศ ทำไมรัฐไทยชอบนิยมการอุ้มฆ่า สมัยก่อนทางภาคใต้ก็เอาขึ้นเครื่องบินลงถังแดงเผา
ครับ
เป็นคอมมิวนิสต์บางทีที่ ที่หนองคายเผาทั้งหมู่บ้านนะทหารตอนนั้นก็มีกฎหมายเขาบอกใช้กฎหมายนี่เผาเลย
ครับ
บอกเป็นคอมมิวนิสต์
ครับ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐในประเทศที่ด้อยพัฒนาชอบนิยมการอุ้มฆ่า แล้วรูปแบบการอุ้มฆ่ามันมีพัฒนาการเปลี่ยนจากในอดีตถึงปัจจุบันไหม ถึงถึงถึงทนาย
ปัจจุบันก็อาจจะอุ้มฆ่าได้แนบเนียนเมื่อก่อนก็ทำกันซึ่งซึ่งหน้านะครับ
สมชาย
ผมคิดว่าปัญหาอันหนึ่งด้วยนอกจากตัวบทกฎหมายแล้วก็องค์กรอิสระซึ่งจะต้องคอยดูแลตรวจสอบปัญหาการละเมิดสิทธิเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
เป็นปัญหาที่บางครั้งเนี่ยประชาชนหรือคนในสังคมอาจจะเพิกเฉย
อืม
กับเรื่องนี้นะฮะเช่นบางทีไม่เป็นไรถ้าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป
อืม
อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า
<chuckles> ครับ คือพูดในเชิงยั่วยุ
ไม่เป็นไรหรอกยาเสพติดยิงไหม
ครับ
อย่างเงี้ยก็เคยเกิดเหตุ สองพัน ศพ
ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยเป็นปัญหาเชิงความคิดของคนเหมือนกันนะฮะทั้งกลไกรัฐก็ดีทั้งประชาชนด้วย
ครับ
ว่าเราจะ เปลี่ยนวิธีคิดยังไงว่า ตรงนี้แหละครับที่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 ผมเห็นว่า
คือผมฟังพลเอกสนธิบุญยรัตกรินนะครับ ประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องปัญหาภาคใต้เนี่ย ตอนนี้ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ศพ
ครับ
ผมเชื่อได้เลยว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางส่วนอุ้มฆ่าแน่นอน
ครับ
ตอนนี้เราจะแก้ยังไง เพราะบางทีไปอุ้มฆ่ามากๆอาจจะเป็นเงื่อนไขในการต่อสู้เกิดขึ้น
ผมคิดว่าอาจจะต้อง
ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวทำยังไง
อันนี้อาจจะมี การพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญด้วยนะว่าในอนาคตจะมีองค์กรอิสระ
ครับ
ครับ
ดูแลเรื่องนี้ซึ่งไม่ใช่ภาครัฐละ ต้องเป็นองค์กรอิสระจริงๆเพื่อว่า เกิดกรณีโศกนาฏกรรมทางการเมืองแบบนี้อย่างภาคใต้อย่างเงี้ยเขามีอำนาจพอจะสอบสวนสืบสวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตากใบเรื่องของกือแซะเรื่องที่อุ้มฆ่ากันนะฮะ ซึ่งพวกเราได้ยินกันมาโดยตลอดว่ามีมีเหตุการณ์ทำแบบนี้นะครับเปิดไฟเขียวให้ทำแล้วข้างล่างก็ไปทำกัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามีองค์กรที่ อิสระขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งได้อันนี้เป็นความคิดของผม
คุณสมยศมันมีการเสนอถ้าผมจำไม่ผิดสมัยก่อนผมมานั่งอ่านหนังสือที่ธรรมศาสตร์นะครับเขาบอกว่าถ้าจะตรวจสอบตรวจสอบในการอุ้มฆ่าระยะยาวก็น่าจะ งบลับของกองทัพต้องโปร่งใสเมื่อผ่านไป ยี่สิบ ปีต้องเปิดเผย
ครับ
คุณสมยศคิดว่าไง
ก็เห็นด้วยครับเห็นด้วย
เพราะอะไร
เพราะว่างบลับก็คุมไม่ได้นะฮะว่าเอาไปใช้ทางไหนนะอันนี้ก็
ทำไมสหรัฐก็ทำได้ต้องเปิดเผยได้
ครับ
ทำไมเมืองไทยทำไม่ได้
อันนี้ก็น่าจะคิดดูนะฮะว่า จะมีกระบวนการรับรู้ยังไง
อืม
ประชาชนจะเข้าถึงข่าวสารเรื่องพวกนี้
ครับ แล้วในสถานการณ์วันนี้นะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้มาถึงวันว่าตอนนี้ขบวนการแรงงานในส่วนเอกชนเองนะ อยากจะขอให้รัฐบาลเนี่ยทำอะไร
ถ้าเป็นภาคเอกชนนะฮะ
ครับ
เราก็อยากจะให้รัฐบาลดูแลเรื่องสวัสดิการสังคมมากขึ้นนะครับ
เรื่องสวัสดิการสังคม
เช่น ช่วยเหลือได้ด้านค่าใช้จ่ายของครอบครัวนะฮะซึ่งอาจจะตอนนี้เราประกันสังคมเรามีอยู่เช่นเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรตอนนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อันนี้ก็ควรจะยกระดับขึ้นหรือว่าอาจจะมีการจัดตั้งศูนย์เลี้ยงเด็กให้กระจายเพื่อจะแบ่งเบาภาระการเอาลูกไป
อันนี้เขาก็กระทำในภาพรวมกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะที่เป็นเรื่องกองทุนเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรนะแต่มันก็เกี่ยวโยงกันมาแต่มันยังไม่พอเพียง
ยังไม่ถึงครับ ครับก็ก็ยังไม่พอยังไม่พอ ครับควรจะมีสวัสดิการสังคมที่ดีมากขึ้น
ครับ
นะครับค่าจ้างที่ยุติธรรมมากขึ้นนะฮะ
ครับ
รวมไปถึงดูแลเรื่องเสรีภาพของคนงานในการรวมตัวกันเป็นสหภาพนะฮะ
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิ์เพราะว่า ถ้าเขามีสหภาพแรงงานเนี่ย ผู้ใช้แรงงานเราก็จะ ปกป้องสิทธิของตัวเองก็ลดภาระของราชการไปเขาดูแลตัวเองได้
ครับ
ครับ
เพราะเขามีสหภาพนะฮะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเปิดสายแล้วนะครับโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ท่านทนายชุมพลพร้อมที่จะรับสายแล้วนะครับ อยากจะถามมาถึงปัจจุบันอย่างที่ท่านทนายชุมพลสังทองท่านถามเมื่อกี้ในเรื่องของคมช.แล้วก็นายยุทธนายกรัฐมนตรีสุรยุทธ์นะครับท่านก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะท่านก็ยอมรับว่านายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคงทำงานลำบากมากกว่านายกที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ความคาดหวังของคมช.กับกระบวนการแรงงานที่คุณสมยศพูดในเรื่องของการประกันการว่างงานก็ดีนะครับสวัสดิการก็ดีค่าจ้างแรงงานก็ดีนะครับ ผมได้อ่านหนังสือมาหลายครั้งตั้งแต่ดรไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำของกรรมกร
ครับ
ไม่เคยเพิ่มขึ้นเกินกว่าค่าครองชีพเลยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ
เป็นเพราะว่านโยบายของรัฐเราเนี่ยนะฮะ มักจะใช้ฐานค่าจ้างราคาถูก
ครับ
ไปเป็นตัว
เป็นตัวตั้งนะฮะ
ดึงดูด นะฮะดึงดูดการลงทุนระหว่างประเทศที่จะเข้ามาคือตัวนี้ก็เป็นปัญหามาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
เราไปส่งเสริม ให้อภิสิทธิ์กับนักลงทุนแต่ว่าไม่ดูแลเรื่องชีวิตความเป็นอยู่หรือคุณภาพชีวิตของคนทำงานนะ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนโยบายเพื่อ เข้ามาดูแลให้เกิดความสมดุลระหว่าง การครองชีพ กับรายได้ที่เขาควรจะได้ นะหรือว่าประกันรายได้ขั้นต่ำเนี่ยให้ ไปถึงครอบครัวเขา
ผมผมเคยไปทำงานที่สหรัฐไปเด็กเด็กล้างจานนะครับที่อเมริกาเนี่ย ผมได้เดือนหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นบาท ในขณะที่กรรมกรบ้านเราเนี่ยได้วันละร้อยกว่าบาทผมตีให้วันละสองร้อยนะครับคำนวณสามสิบวันก็ หกพัน บาทถามว่าเงิน หกพัน บาทกรรมกรเราจะอยู่ได้ไหมนโยบายรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ท่านก็บอกว่าพอเพียง
พอเพียง
ผมว่าไม่พอหรอกครับ
ครับ
ค่าเช่าค่ากินค่ารถเมล์เนี่ยนโยบายตรงนี้เนี่ยถ้าทำให้พอเพียงต้องเพิ่มค่าจ้างนะครับ
ครับ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐไทยเนี่ยนิยมทำให้เป็นแรงงานราคาถูก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Cheap Labor นะครับ บี โอ ไอ ก็ไปโฆษณาต่างประเทศ โฆษณาบอกมาลงทุนประเทศไทยเยอะๆ เพราะเรามีแรงงานราคาถูก
ครับ
และทางกรรมกรบอกว่า <laughs> อยากจะให้คุณพ่อก็ไปเรียกร้องให้กรรมกรมีค่าจ้างเยอะๆขึ้น เพราะถ้ากรรมกรหรือชนชั้นล่างไม่มีเงินเลยนะครับ คุณสมยศ คนเหล่านี้ก็คือคนบ้านผมแหละครับ คนยากคนจน ผมก็มาจากคนยากคนจน ผมไม่เห็นอายใคร ว่าถ้าจากคนยากคนจนก็คือโง่จนเจ็บ ทำไมเขาถึงโง่ เพราะเขาจนไม่มีเงินที่จะเรียน ทำไมเขาถึงจน เพราะเขาโง่ แล้วทำไมถึงเจ็บ เพราะเขาจนนะครับ นั่นโครงสร้างตรงนี้ ผมเห็นด้วยกับรัฐบาลสุรยุทธ์จุลานนท์ ท่านพูดได้ท่านทำได้หรือไม่ในมุมมองของท่านว่าพอเพียงค่าจ้างระดับไหนครับ
ถ้าพูดถึงพอเพียงนะฮะตอนนี้เราคำนวณเนี่ยคนเดียวที่พอเพียงแบบอัตคัดนะฮะ
ครับ
พอเพียงแบบอัตคัดไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องบันเทิงเริงรมย์ไม่ต้องศึกษาความรู้เนี่ย
ครับ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
แบบอัตคัดนะแล้วต่อ
ต่อวันใช่ไหม
ปัจจัยสี่นี่นะ
วันนะฮะ เฉพาะมีลมหายใจแล้วก็เดินเหินมีแรงเดินเหินนะฮะ
ต่อวัน
<laughs> ครับ
ครับ